สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับมุกอีกครั้งใน อี อี ซี Focus ทุกวันศุกร์บ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราเห็นโดรนเนี่ยถูกนำไปใช้ในหลากหลายอุตสาหกรรมเลย ก่อนหน้านี้อาจจะเริ่มต้นจากการใช้ทางการทหารก่อน แต่ว่าหลังๆเนี่ยโอ้โหพัฒนาไปใช้ในเชิงพาณิชย์ ทั้งเพื่อขนส่งพัสดุแล้วก็ขนส่งอาหารนะคะ นี่คือเทรนด์ที่เราเห็นเกิดขึ้นทั่วโลกค่ะ ทีนี้มองกลับมาในประเทศไทยเราเองล่ะ เราจะคว้าโอกาสจากอุตสาหกรรมนี้ได้ยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้จะพาไปคุยกับหนึ่งในหน่วยงานที่มีบทบาทในการพัฒนาเรื่องของโดรนนะคะ นั่นก็คือสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศค่ะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมุกพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับอากาศยานไร้คนขับ หรือว่าโดรน ตั้งแต่ความเป็นมา วิวัฒนาการต่างๆ จนกระทั่งปัจจุบัน ประเทศไทยมีศูนย์ฝึกอบรมระบบอากาศยานไร้คนขับตามมาตรฐานสากลแห่งแรกในประเทศและภูมิภาคอาเซียนค่ะ ซึ่งจัดตั้งโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ แล้วก็ต้องยอมรับนะคะว่าเป็นวิสัยทัศน์ที่สอดรับกับ Thailand สี่จุดศูนย์ เพราะในปัจจุบันโดรนเข้ามามีบทบาทอย่างมากแล้วค่ะ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ด้านความมั่นคง หรือวงการการทหารเท่านั้น แต่ว่าเข้ามาเกี่ยวข้องกับภาคอุตสาหกรรม ภาคธุรกิจ ภาคการเกษตร รวมถึงการรักษาทรัพยากรทางธรรมชาติด้วย มีข้อมูลจากเว็บไซต์ futurism ดอท คอม พูดถึง สิบสอง ประโยชน์ของโดรนดังนี้ค่ะ โดรนนั้นสามารถใช้ช่วยชีวิต ใช้ศึกษาพายุเฮอริเคน ตรวจสภาพสิ่งก่อสร้าง ช่วยลดขั้นตอนการจัดการทางการเกษตร ช่วยบังคับใช้กฎหมาย รวมถึงการถ่ายภาพทางอากาศ ส่งสินค้า ปกป้องธรรมชาติ สร้างแผนที่ ทรี ดี นำเที่ยว โฆษณา และจัดการคลังสินค้าด้วยละค่ะ สำหรับในบ้านเราในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา โดรนถือว่าได้รับความนิยมมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะกลุ่มอาชีพอย่าง Digital Marketing เพื่อนำมาใช้สร้างสรรค์ผลงานจนกลายเป็นเครื่องมือในการทำแผนการตลาด เหมือนกันกับงาน production ค่ะ รวมถึงช่างภาพและผู้สื่อข่าว เพื่อจะได้นำเสนอข่าวแบบ Real Time รายงานข่าวในสถานการณ์ต่างๆ ได้ในมุมมองที่ละเอียดมากยิ่งขึ้น และอีกบทบาทหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือการใช้โดรนในภาคการเกษตร เพราะว่าความแม่นยำของนวัตกรรมทำให้การฉีดพ่นปุ๋ยยาฆ่าแมลงตรงพื้นที่ ลดการสูญเสีย ช่วยลดต้นทุนเกษตรกรได้อย่างมากเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่าปุ๋ย ค่ายา รวมถึงค่าแรงฉีดพ่นยาด้วย และในอนาคตอันใกล้นี้ก็เชื่อได้ว่าบทบาทของโดรนจะกลายเป็นเครื่องมือสำคัญต่อภาคธุรกิจ สามารถนำไปต่อยอดการบริการ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน เช่นเดียวกับที่นำโดรนมาใช้ในธุรกิจขนส่ง ที่มีทั้งความรวดเร็วและล้ำสมัย และจากบทเรียนของโควิด สิบเก้า ที่ต้องรักษาระยะห่างทางสังคม โดรนก็น่าจะเป็นเครื่องมือที่ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีค่ะ ในช่วงเวลาที่มีการประกาศล็อกดาวน์ หรือไม่สามารถเดินทางออกจากบ้านได้ เพราะประสิทธิภาพของโดรนสามารถทำหน้าที่ขนส่งสินค้าหรืออาหารได้ในระยะไกล และในเวลานี้ภาพรวมการพัฒนาระบบอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนของไทยเป็นอย่างไร นำไปใช้ในอุตสาหกรรมใดบ้างแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดในเรื่องนี้จากพลอากาศเอกดอกเตอร์ปรีชาประดับมุก ผู้อำนวยการสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศกันค่ะ
ถามถึงภาพรวมอุตสาหกรรมโดรนกันบ้างว่าเอ๊ะไทยจะมีโอกาสยังไงได้บ้าง ให้ผอ.แชร์มุมมองให้ฟังหน่อยว่าภาพรวมโดรนอุตสาหกรรมโดรนณปัจจุบันนี้ของไทยเป็นยังไงบ้างคะ
ในอดีตเนี่ยเราเป็นผู้ซื้ออย่างเดียวนะ ทีนี้ทางสถาบันเองเนี่ยนะฮะก็ได้คิดเรื่องนี้ขึ้นมานานมากแล้วนะครับหลายปีแล้ว คือเราได้วิจัยแล้วก็ผลิตโดรนขึ้นมาถึงสามรุ่นแล้วนะครับ ครับรุ่นแรกเนี่ยเขาเรียกว่า ดี ไอ ศูนย์ หนึ่ง เป็น multi-rotor นะครับก็สามารถบินไปได้ถึงสองกิโลนะฮะไปตรวจจับเป้าหมายอะไรต่างๆ ที่สำคัญคือเราสามารถที่จะไปตรวจจับอะไรได้นะโดยใส่กล้องใส่อุปกรณ์อะไรเข้าไปนะครับเป็นฝีมือของเราจริงๆนะครับในการเขียนโปรแกรม คือเราบินเนี่ยไม่จำเป็นต้องเห็นตัวนะฮะเราดูในจอภาพเอาเราก็จะรู้ว่ามันไปไหนมาไหนเราสามารถกำหนดทิศทาง เส้นทางให้มันไปได้นั่นนี่คือตัวแรกที่เราทำนะครับตัวที่สองเนี่ยเป็นเป็นแบบ fixed wing ปีกตรึงเนี่ยนะฮะบินได้สิบกิโลนะครับก็ไปได้ไกลหน่อยใช้ไฟฟ้านะครับตัวที่สามที่เราทำนี่ก็คือใช้เครื่องยนต์ไปได้ยี่สิบกิโลนะครับใช้เครื่องยนต์นั่นนะฮะนั้นเราทำมาแล้วสามรุ่นทีนี้ในอนาคตที่ท่านถามเนี่ยนะฮะก็คือว่าเราจะไม่เริ่มต้นจากศูนย์นะครับเราจะเป็นการต่อยอดเราจะสร้าง ยู เอ วี ขนาดใหญ่นะครับแต่จริงๆแล้วมันเป็นขนาดกลางนะปีกกว้างถึงสิบสามเมตรครับใหญ่มากนะครับแล้วก็บรรทุกน้ำหนักได้ถึงเจ็ดร้อยห้าสิบกิโลกรัมนะก็ลองคิดดูแล้วว่าข้าวสารหนึ่งกระสอบเนี่ย หนึ่งพัน กิโลกรัมเพราะฉะนั้น ยู เอ วี ตัวนี้สามารถบรรทุกข้าวสารเกือบเต็มกระสอบนะครับขึ้นไปได้เพราะฉะนั้นถ้ามองภาพให้ดีว่าโอ้เราสามารถที่จะติดติดจรวดติดระเบิดไปได้ไกลมากนะถึงสองร้อยกิโลเมตรนะครับนะถึงสองร้อยกิโลเมตรไปได้ไกลมาก
เป้าหมายหลักๆของของตัว สิบสาม เมตรนี่ก็คือเพื่อเพื่อภารกิจทางการทหารโดยเฉพาะเลยไหมคะ
ครับเราทั้งภารกิจทางทหารนะครับรวมทั้งการส่งออกด้วยนะคือเราจะมาผลิตในไทยนะครับเราก็ร่วมมือกับบางประเทศนะครับแล้วก็เราได้ส่งคนไปเรียนที่ ที่บางประเทศนี้แหละครับ <laughs> นะฮะเกี่ยวกับเรื่อง structure design ก็คือการออกแบบโครงสร้างนั้นสิ่งที่เราได้ก็คือหนึ่ง เข้ามาสร้างโรงงานในบ้านเรานะครับเงินไม่ออกนอกประเทศแน่นอนนะครับก็มีรายได้เข้าประเทศนี่คนของเราก็มีองค์ความรู้นะครับก็ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของของประเทศไทยนะที่มีคนมาร่วมลงทุนในประเทศไทยซึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วว่าเราจะไม่ ไม่ยอมเสียเงินให้กับต่างประเทศอีกแล้วนะครับเราจะหารายได้เข้าประเทศ
อันนี้คือเป็นการเพิ่มองค์ความรู้ให้กับบุคลากรในประเทศด้วยเนอะขั้นตอนนะตอนนี้คืออยู่ในช่วงของการเจรจาใช่ไหมคะพอจะมีเรื่องของตัวเลขสัดส่วนไหมคะว่าเอ๊ะการลงทุนจะเป็นยังไงเราเท่าไหร่ต่างชาติเท่าไหร่
ก็คือต่างชาติที่มาร่วมลงทุนเนี่ยเราจะไม่ให้เกิน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับนะเพื่อเพื่ออำนาจการต่อรองนะครับส่วนของไทยเนี่ยจะมีกี่หุ้นส่วนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะต้องประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าจะของใครกี่เปอร์เซ็นต์ ก็ว่าอีกทีแต่ว่าทางสถาบันเองเนี่ยจะต้องมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่าเพราะว่าเราเป็นหน่วยที่ดำเนินการในเรื่องนี้ครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องของอุตสาหกรรมโดรนเนี่ยตลาดมันขนาดใหญ่ขนาดไหนคะผอ.คะ
โหเยอะมากปัจจุบันเนี่ยนะจะเห็นว่า ทุกอย่างเนี่ยใช้โดรนเกือบทั้งนั้นครับไปส่งกาแฟก็ใช้โดรนนะนะฮะการบินรับส่งคนก็ใช้โดรนทีนี้มันขึ้นอยู่กับชนิดของโดรนด้วยนะครับผมว่าในอนาคตเนี่ย โดรนเนี่ยมีบทบาทสำคัญมาก
เห็นประโยชน์เรื่องของโดรนนะคะว่าถูกนำไปใช้ในหลากหลายอุตสาหกรรมเลยทีเดียว ทีนี้เบรกหน้าเดี๋ยวกลับมาคุยกันนะคะว่าไทยเราจะคว้าโอกาสจากตรงนี้ได้อย่างไร เราพัฒนาอะไรต่อยอดได้อีกบ้าง รวมถึงความท้าทายต่างๆที่รออยู่ค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึงอุตสาหกรรมป้องกันประเทศต้องบอกว่าอยู่ใน S-curve ของ อี อี ซี ด้วยนะคะ ซึ่งในอุตสาหกรรมนี้เนี่ยมีเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องเยอะแยะมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของโดรนค่ะ อย่างที่ผ่านมาเราจะเห็นเลยว่าแนวโน้มการใช้โดรนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย ล่าสุดเห็นไปจับมือกับทางปตท.ค่ะ พัฒนาพื้นที่ อี อี ซี ไอ ที่วังจันทร์วัลเล่เพื่อทำ อาร์ แอนด์ ดี เรื่องโดรนโดยเฉพาะเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไทยเราจะคว้าโอกาสจากตรงนี้ได้อย่างไร พูดคุยกันต่อกับผู้อำนวยการสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศค่ะ
พูดถึงโอกาสของโดรนนะคะในการที่จะเข้ามาต่อยอดหรือว่าขับเคลื่อน อี อี ซี รวมถึงช่วยขับเคลื่อนประเทศไทยด้วยผอ.มีมุมมองยังไงคะ
เป็นนโยบายของรัฐบาลที่ เกิดขึ้นจากการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยนวัตกรรม นะครับซึ่งเป็นมติของ คณะรัฐมนตรีเมื่อปี ห้าเก้า นะครับ กระทรวงกลาโหมเองเนี่ยมีอุตสาหกรรมของประเทศมากมาย นะครับรวมทั้งโดรนที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยนะฮะ ก็ในการประชุมสภากลาโหม นะครับหลังจากนั้นมาไม่ถึงเดือนแล้วครับ ก็ให้นโยบายว่าหน่วยงานทหารที่มีขีดความสามารถนะครับในการที่จะผลิตโดรนเนี่ยนะครับให้ไปต่อยอด ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น ทางผมเนี่ยนะทางสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศเนี่ยก็ได้เชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์ในสมัยนั้นนะฮะปัจจุบันก็เป็นกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับรวมทั้งคนที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องอุตสาหกรรมประเทศเนี่ยหลายหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงกลาโหมเองนะครับแล้วก็สวทชนะครับแล้วก็หลายๆหน่วยเนี่ยมานั่งคุยกันว่าเอ๊ะนอกจากโดรนแล้วยังมีอะไรอีกบ้างที่จะตอบสนองนโยบายการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ด้วยนวัตกรรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาคิดได้ปุ๊บเนี่ยนะครับ โดรนของเราเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ทีนี้ พอได้ข้อสรุปว่าเราจะเอาอะไรเข้าไปสู่ อุตสาหกรรมพวกนี้นะฮะก็เลยนำเข้าที่ประชุม อี อี ซี ครับซึ่งมีนายกรัฐมนตรีท่านเป็นประธานหลังจากประชุมเนี่ยนะฮะซึ่งท่านทราบแล้วว่าเราเนี่ยมีอะไรบ้างที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่สำคัญเนี่ยนะ ท่านก็เลย กำหนดให้เป็น S curve ที่ สิบเอ็ด ขึ้นมาครับเมื่อประมาณปลายปี หกสิบเอ็ด นี่เองนะครับว่าอุตสาหกรรมป้องกันประเทศลำดับที่สิบเอ็ดหรือ S curve สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ ให้ใครเป็นคนขับเคลื่อนนะครับก็คือสทป.นี่แหละสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศนะครับแล้วก็ การขับเคลื่อน อุตสาหกรรมป้องกันประเทศเนี่ยลำดับที่สิบเอ็ดเนี่ย จะต้องมีตัวขับเคลื่อนครับ เพราะฉะนั้นในทางคู่ขนานเนี่ยเราก็ทำพระราชบัญญัติขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ก็สำเร็จถ้าไม่มีพระราชบัญญัติปีหกสิบสองขึ้นมานะฮะ การขับเคลื่อนอุตสาหกรรมของประเทศเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดเพราะว่าไม่มีหน่วยงานของรัฐไหนแล้วครับที่จะขายของ นะไปสู่ เชิงพาณิชย์ได้ พอมีพระราชบัญญัติตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยในช่วงปีแรกตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมปีหกสิบสองนะครับจนถึงเมษาปีหกสิบสามเนี่ย เราทำกฎหมาย ลำดับรองหรือกฎหมายลูกเนี่ย เพื่อให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติตัวนี้เพราะว่าการขายของในอุตสาหกรรมของประเทศเนี่ยนะครับมันมีกฎหมายหลายตัวที่กำกับไว้นะเพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาวุธรวมทั้งโดรนด้วยโดรนนี่ถือว่าเป็นอาวุธเลยนะนะเพราะสามารถที่จะบรรทุกระเบิดไป ทิ้งที่ไหนก็ได้เพราะมันบินได้ไกลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทาง บี โอ ไอ เนี่ยก็ต้องสอดรับกับตัวนี้ว่าเอ้ยถ้าเราลงทุนทำไอ้พวกนี้นะครับอุตสาหกรรมประเทศเนี่ยนะครับ บี โอ ไอ จะให้สิทธิพิเศษอะไรบ้างก็ให้สิทธิพิเศษมานะครับก็ หลายกรณีด้วยกันรวมทั้งการมาตั้งโรงงานในประเทศไทยจากชาวต่างชาติจะต้องยกเว้นอะไรบ้างอะไรพวกนี้การส่งออกเนี่ยจะยกเว้นภาษีอะไรยังไงซึ่งกำหนดมาหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้น หลังจากที่ นโยบาย S-Curve สิบเอ็ด เนี่ย นะให้มาปุ๊บเนี่ยเราก็มาเร่งดำเนินการว่าเราจะทำอะไรบ้างนี้ก็มีโดรนเนี่ยนะเป็นอันหนึ่งนะครับก็เลยเกิดตรงนี้ขึ้นมาว่า นอกจากเราจะวิจัยแล้วก็ ทำขึ้นมาเพื่อใช้งานแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเรา ส่งออกด้วยรวมทั้งการร่วมมือกับต่างชาติโดยที่เรา ไม่ใช่ว่าเริ่มต้นจากศูนย์ที่ผมเคยพูดไปนะฮะเราเริ่มต้นจาก ที่เขาทำมาแล้วให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเราจะไปยังไงตอนนี้ก็เป็นผลสำเร็จซึ่งเมื่อวานนะครับซึ่งได้ ประชุมนโยบายกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับเป็นคณะกรรมการนโยบายเนี่ยก็นำตัวเนี้ยนะนำเสนอให้ท่านทราบว่าเราจะดำเนินการนะให้เป็นไปตามที่นโยบายท่านกำหนดมานะครับเป็นรูปธรรมด้วยครับคือลักษณะของการผลิตเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคนที่จะใช้งานนะฮะว่าเขาต้องการ แบบไหนอย่างไรนะครับอย่างของเราที่กำลังจะทำเนี่ยที่จะร่วมมือกับต่างชาติเนี่ยที่จะสร้างโรงงานในประเทศไทยเนี่ย เดือนมีนาผมว่าเป็นรูปธรรมมากเลยนะ
มีนาของหกสี่
มีนาของหกสี่เนี่ยเป็นรูปธรรมแล้วซึ่งสามารถที่จะผลิตได้แล้วซึ่งทางผมเองเนี่ยก็ไปดูพื้นที่ไปดูอะไรที่จะสร้างโรงงานที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยนะนั้นถ้ามาเปรียบเทียบกับ
ค่ะ
บางประเทศที่ที่กล่าวมานะฮะ ผมว่ามันคนละลักษณะครับเพราะวิวัฒนาการสมัยนี้นะฮะของบางประเทศเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะฮะเราอาจจะทำได้ดีกว่าเขาก็ได้ นะครับเพราะว่าถ้าความต้องการเป็นมายังไงเนี่ยเราสามารถวิจัยพัฒนาให้ตรงกับความต้องการครับไม่ใช่ว่าเราสร้างของมาชิ้นหนึ่งแล้วให้คนมาจะซื้อเนี่ยผมว่ายากถ้าเขากำหนดความต้องการมาแล้วสร้างความ สร้างให้ตรงกับความต้องการเขาเนี่ยผมว่ามัน มันขายได้
ผอ.คะทิ้งท้ายให้หน่อยนะคะว่าพอเราเห็นว่าเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยเราจะมีการตั้งโรงงานผลิตโดรนในไทยและผู้ประกอบการเองจะรายเล็กรายกลางหรือว่าในกลุ่มของแรงงานเนี่ยเขาสามารถที่จะปรับตัวยังไงได้บ้างเพื่อให้เตรียมรับทันกับโอกาสที่มันกำลังจะมาในอนาคตนะคะ
จริงๆแล้วคนไทยเก่งมากนะเขามีความรู้กันอยู่แล้วเพียงแต่ไม่มีโอกาสได้ใช้องค์ความรู้ที่มีอยู่นะอย่างของผมเนี่ยนะฮะ เจ้าที่หรือนักวิจัยของผมเนี่ยมีองค์ความรู้ค่อนข้างเยอะแล้วผมก็สนับสนุนให้ไปเรียนต่างประเทศเกี่ยวกับเรื่องหลายหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของโดรนเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยนะฮะ คนที่เขาทำงานด้านนี้อยู่แล้วเนี่ยนะฮะ ซึ่งผลิตโดรนกันผมว่าหลายเจ้ามากนะแต่อาจจะเป็นโดรนหรือ ยู เอ วี ขนาดเล็กเนี่ยเรามาร่วมมือกันครับ เพื่อให้เกิดนวัตกรรมที่สำคัญนะครับเป็นแบบระดับชาติเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ผมมองว่าทางผู้ประกอบการทั้งหลายที่เป็นรายเล็กรายย่อยเนี่ยนะฮะ มา คุยกับทางผม ว่าท่านมีอะไรดีแล้วเอามารวมกันผมว่ามันจะได้ เกิดความสมบูรณ์ของโดรนขนาดใหญ่นะฮะต่อไปเราอาจจะไม่ต้องพึ่งกับต่างชาติก็ได้เราทำเอง แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยทั้งหมดเลยก็ได้ครับ
การผลิตโดรนนั้นอันที่จริงไม่ใช่เรื่องใหม่ค่ะ ผู้ประกอบการไทยก็มีที่มีการผลิตชิ้นส่วนโดรนบ้างแล้ว แต่ว่าการจะพัฒนาอุตสาหกรรมโดรนให้ไปได้ไกล ก็จำเป็นจะต้องเร่งค้นคว้าและวิจัยให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆมาต่อยอดจากของเดิม และยิ่งเมื่อมีการสนับสนุนจากภาครัฐด้วยแล้ว ก็เชื่อได้ว่าอนาคตเราน่าจะได้เห็นการส่งออกโดรนที่ผลิตโดยคนไทยเป็นแน่ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปติดตามรายงานพิเศษชุดรถไฟความเร็วสูง เชื่อมเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลกกันค่ะ
รายได้ประเทศเป็นสิ่งสำคัญที่สุด นะถ้าเรามีรายได้อยู่แบบเดิมไม่มีการปรับปรุงไม่มีการเปลี่ยนแปลงรายได้เท่าเดิมนับวันก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆ เพราะว่าปัจจัยภายนอกมันการแข่งขันมากขึ้นประเทศอื่นๆเขาก็เข้มแข็งมากขึ้นแล้วเรายังชะลอตัวอยู่อย่างนี้ไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นเราจะให้ปัญหาอื่นๆเนี่ยมาทำให้สิ่งที่เราวาดภาพอนาคตไว้แล้วเนี่ยเราต้องทำความฝันเขาให้เป็นความจริงให้ได้
ความหวังของประเทศไทยที่ต้องการมีรายได้เพิ่มขึ้น และหลุดพ้นประเทศรายได้ปานกลาง เพื่อเป็นประเทศพัฒนาแล้ว ประชากรต้องมีรายได้ต่อหัวเกิน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบหก ดอลลาร์สหรัฐต่อปี หรือราว สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบ บาท คงต้องใช้ความพยายามอย่างมาก เพราะปัจจุบันรายได้คนไทยปีล่าสุดอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อยแปด ดอลลาร์สหรัฐต่อปี หรือราว สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยสาม บาท ห่างจากเป้าหมายเกือบ สอง เท่า ดังนั้นประเทศไทยจำเป็นต้องใช้หลายมาตรการเพื่อเพิ่มความสามารถแข่งขัน และผลักดันให้อัตราการเติบโตของเศรษฐกิจขยายตัวได้ร้อยละ ห้าถึงหก ต่อปี โมเดล Thailand สี่จุดศูนย์ ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติระยะ ยี่สิบ ปี จึงถูกกำหนดขึ้นมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม ซึ่งในอดีตประเทศพัฒนาแล้วล้วนวางอนาคตเศรษฐกิจประเทศด้วยกลยุทธ์ดังกล่าว อาทิสหรัฐใช้นโยบาย A Nation of Maker อังกฤษใช้นโยบาย Design in Innovation จีนใช้นโยบาย Made in China สองพันยี่สิบห้า สิงคโปร์ใช้นโยบาย Smart Nation ปูเส้นทางให้ประเทศอย่างชัดเจน พร้อมกำหนดเขตเศรษฐกิจพิเศษส่งเสริมการขยายตัวของ จี ดี พี ประเทศด้วย ซึ่งกว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมา ทั่วโลกมีเขตเศรษฐกิจพิเศษเกิดขึ้นถึง สี่พัน แห่ง ทั้งนี้โมเดล Thailand สี่จุดศูนย์ ได้กำหนดทิศทางสำหรับประเทศที่ต้องเดินไปข้างหน้า ด้วยการเลือก สิบสอง อุตสาหกรรมเป้าหมายมาขับเคลื่อนประเทศ และเลือกต่อยอดพื้นที่ Eastern Seaboard เดิม ได้แก่มาบตาพุดจังหวัดระยอง และแหลมฉบังจังหวัดชลบุรี นอกจากนี้ยังวางกลยุทธ์ให้ สาม จังหวัดได้แก่ จังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง ตั้งเป็นเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก Eastern Economic Corridor หรือ อี อี ซี เพิ่มเติมกลุ่มอุตสาหกรรมใหม่ๆ การลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อผลักดันให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมภายใต้โมเดล Thailand สี่จุดศูนย์ ทำให้ประเทศไทยก้าวสู่การเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วโดยเร็วที่สุด
และคุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับ อี อี ซี ได้ที่ อี อี ซี Focus ทุกวันศุกร์บ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงทาง TNN ช่อง สิบหก ค่ะ รู้อย่างเข้าใจฟังแล้วเข้าถึงสู่ Thailand สี่จุดศูนย์ ไปกับ อี อี ซี Focus วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ มุกลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ